สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับคลิปนี้เดี๋ยวผมสิมารีวิวตู้ฟักไข่อัตโนมัตินะครับซึ่งผม ได้สั่งตู้ฟักไข่นะครับมาเพื่อ จะขยายพันธุ์นะครับไก่สวยงามที่ว่าผมเริ่มพัฒนามานะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือผมเลี้ยงไก่ไว้ในบ้านนะครับบ่มีคอกอยู่สวน ก็เลยบ่ได้มีการพัฒนาบ่ได้มีการขยายพันธุ์นะครับเลี้ยงไว้เลี้ยงซื่อนะครับแต่ว่า ตอนนี้ผมได้มีการสร้างคอกไก่ขึ้นมานะครับอยู่ในสวนแล้วก็ จะเริ่มพัฒนาสายพันธุ์นะครับไก่สวยงาม ซึ่งไก่สวยงามผมก็จะมีอยู่หลายสายพันธุ์ที่ว่าผมเลี้ยงไว้ว่าจะเป็นไก่ไข่ไล่ซักเซสนะครับไก่บาพีมันล็อกนะครับเป็นไก่ไข่สายเยอรมันแล้วก็มีไก่ซินกี้ไก่บาม่า ที่ว่าผม ขยายพันธุ์ไว้ ก็เลยได้สั่งซื้อตู้ฟักตัวนี้มานะครับเป็นตู้ฟักอัตโนมัติที่ว่าเขาสามารถกลับไข่เองโดยที่เราไม่ต้องไปกลับไข่นะครับขนาดยี่สิบสี่ฟองผมสั่งมาอยู่ประมาณราคา อ่า หนึ่งพันสามร้อย บาทประมาณนี้นะครับที่ว่าผมสั่ง เดี๋ยวผมสีแปะลิงก์ไว้ให้นะครับเพื่อพี่น้องอยากเอาไปใส่นะครับมือใหม่ก็สามารถใส่ได้ง่ายเลยนะครับเฮาก็มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วอยาก อ่าเอาไข่ไปฟักต่อขยายพันธุ์ต่อเฮาก็สามารถเอาตัวนี้มาใส่งานได้เดี๋ยวผมก็สิมาแกะกล่องให้พี่น้องเบิ่งนำกันเพราะว่า อ่าผมก็สิเอาตู้เนี่ยไปฟักไว้ในบ้านเพราะว่าสวนของผมเนี่ยมันมีไฟฟ้าใส่พอดีของเพิ่งมาถึงนะครับก็เลยแบบ สิมาแกะกล่องให้เบิ่งนำกันเลยนะครับว่าตู้ฟักอัตโนมัตินะครับมันเป็นแบบใด นะครับก็เดี๋ยวผมสิแปะลิงก์ไว้ให้นะครับเดี๋ยวผมแกะกล่องเบิ่งนำกัน เพื่ออนาคตนะครับก็สิได้ขยายพันธุ์เพื่อแบ่งปันพี่น้องนะครับผม อ่ะแกะกล่องออกมาก็สิเป็น นี่ครับเพิ่นก็ เพิ่นก็ใส่โฟมมาแบบนี้ นะครับกันกระแทกมาดีอยู่ ตัวนี้ก็ประกันนะครับประกันศูนย์อยู่นะครับเขาจะมีศูนย์ให้ ก็สิมีเอกสารคู่มือเป็นภาษาไทยนะครับ นะครับลักษณะของตู้ฟักก็สิเป็นแบบนี้นะครับที่ว่า อ่าขนาดยี่สิบสี่ฟองนะครับที่ว่าผมใช้อยู่ ผมก็สิเอามา ฟักไข่ไก่สวยงามพวกนี้นะครับเดี๋ยวเปิดฝาออกมา เพิ่นก็จะแถม จุกน้ำมาให้ อ่าขวดน้ำเพื่อ เพื่อเติมน้ำนะครับเพราะว่าเขามันจะมี รักษาความชื้นพร้อมนะครับจะมีคู่มือภาษาไทยมาให้ง่ายเลยนะครับเป็นภาษาไทย ถือว่าแบบ โอเคครับมือใหม่ก็สามารถเอาไปใช้ได้ นี่ครับก็เสียบไฟบ้านนะครับเพราะว่าสวนของผมเนี่ยมันบ่มีไฟบ้านนะครับนี่เพิ่นมีสายไฟบ้านมาให้ แล้วก็เพิ่นก็แถมอิหยังมาให้นี่เดี๋ยวเบิ่งก่อน แถมยังไง อ๋อแถมไฟฉายพี่น้องครับเพิ่นก็จะแถมไฟฉายที่ว่าส่องไข่อะเวลา อ่าฟักไข่ปุ๊บประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาก็ส่องเบิ่งนะครับว่าเชื้อมันเดินบ่นะครับ แถมไฟฉายมาให้พร้อมนะครับไฟฉายส่องไข่ อ่าถือว่าดีเลยนะครับร้านนี้ ในกล่องก็จะเป็นแบบลักษณะแบบนี้ซึ่ง นี่ครับพี่น้องครับถาดไข่ อันนี้คือถาดสลับใส่ไข่นะครับง่ายเลยครับยี่สิบสี่ฟอง ขนาดยี่สิบสี่ฟองแล้วก็จะมี จอตรงนี้นะครับเพื่อบอกสถานะนะครับว่าจะเป็น อุณหภูมินะครับองศา เราสามารถตั้งได้แล้วเพิ่นก็มีคู่มือมาให้นะครับเขาก็ตั้งอยู่ประมาณ สามสิบเจ็ดจุดห้า ถึง สามสิบแปด ประมาณนี้ แล้วก็จะมีความชื้นที่ว่าเพิ่นบอกไว้นะครับมีความชื้นพร้อม ความชื้นที่ว่าเราฟักไข่ก็อยู่ประมาณ หกสิบแปดถึงเจ็ดสิบสอง ที่ผมตั้งไว้นะครับประมาณนี้แล้วก็มี วันนะครับเริ่มสถานะวันที่นะครับ เราเริ่มมันก็จะมีตัวเลขหนึ่งลั่นไปเรื่อยนะครับเป็นวันแรกวันที่สองวันที่สามนะไล่ไป เพิ่นก็สิบอกสถานะให้ดีครับตรงนี้ มีปุ่มรีเซ็ตนะครับปุ่มสามารถปรับได้ตรงนี้ค่อยไปเบิ่งคู่มือเอา แล้วก็การฟักไข่นะครับส่วนมากไข่ไก่ที่ผมฟักนี่ก็สิอยู่ประมาณยี่สิบมื้อถึงยี่สิบเอ็ดมื้อนะครับที่ว่าอ่าไข่ไก่ เดี๋ยวก็สิเอาตัวเนี้ยไปฟัก เพราะว่าผมเป็นฟาร์มใหญ่นะครับผมก็แค่อ่าคอกบ้านๆครับที่ว่าเริ่มหัดพัฒนานะครับส่วนมากที่ว่าฟาร์มใหญ่เขาเจ้าจะใส่ตู้แบบที่ว่ามีขนาดใหญ่สามารถฟักได้ทีละห้าสิบฟองร้อยฟองเพื่อนะครับ ส่งให้ท่านลูกค้านะครับแต่ว่า อ่าสวนของผมนะครับเพิ่ง นะครับจะพัฒนาขึ้นมานะครับในเรื่องของไก่สวยงาม ก็เลยแบบอ่าลองเอาตัวทดลองใส่นะครับมาทดลองก่อนนะครับ โดยที่ผมเบิ่งรีวิวแล้วนะครับ ตัวนี้มันจะกลับไข่อัตโนมัติโดยที่เฮาแค่ อ่าสังเกตแค่อุณหภูมิเท่านั้น นะครับอุณหภูมิสังเกตความชื้นนะครับแล้วก็ อ่าเบิ่งว่า ไข่เฮามีเชื้อบ่เฮาก็สามารถไฟฉายส่องเบิ่งเรื่อยๆ เดี๋ยวผมไปเก็บไข่มาให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับ อ่ะเนี่ยพี่น้องครับ อันนี้ก็คือไข่ไก่ สวยงามที่ว่าผมเลี้ยงไว้ ก็สังเกตนะครับง่ายๆการ มันจะมีวงรีเป็นวงรีนะครับเขาก็จะเอาตัวที่มันแหลมนะครับลงเข้าไปในช่องแบบนี้นะครับเนี่ยตัวมันแหลมเนี่ย มันจะมีลักษณะแบบนี้เขาก็จะเอาตัวนี้ นะครับลงแบบนี้นะครับไม่ได้เอาไงแบบนี้นะครับเอาตัวรีบๆนะครับตัววงรีเนี่ย ลงในช่องใส่ไข่มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่พี่น้องครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เราก็ใส่ ใส่แล้วก็ปิดฝา แล้วก็เติมน้ำนะครับเสียบปลั๊กแค่นี้ครับแล้วก็ตั้ง ตั้งอุณหภูมิกับมีคนในคู่มือนะครับเพิ่นก็จะมีคู่มือบอกให้ นี่ครับพี่น้องครับผมก็สิเอามาขยายพันธุ์พวก ไก่ไข่สวยงามพวกนี้นะครับซึ่งจุดเด่นของพวก ไก่ไข่สวยงามมันก็จะมีลักษณะที่ว่าตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่กว่าพวกไฮบริดนะครับ ไฮบริดที่เฮาเลี้ยงทั่วไปตัวสีแดงครับมันจะตัวน้อยๆ สำหรับพวกไก่ไข่สายพันธุ์แท้นะครับสายต่างประเทศมันจะมีลักษณะตัวใหญ่ อ้วน นะครับแล้วก็สีสวยนะครับซึ่งตัวนี้นะครับเป็น ไก่ไข่ไลท์ซักเซสนะครับเขาเอิญ นะครับสายต่างประเทศที่กันนะครับลักษณะของเขาจะเป็น ตัวสีขาวขนดำตัดนะครับ มีลายตัดที่สวยงามนะครับแล้วก็ ตัวใหญ่นะครับอ้วน หนักนะครับประมาณสี่โลได้นะครับ สามสี่ โลได้ สำหรับไก่พันธุ์นี้ ผมก็จะเอาไข่เชื่อนะครับเพื่อฟักแล้วก็ขยายพันธุ์ อนาคตก็สิมีแบ่งปันให้พี่น้องนะครับก็รอติดตามเรื่อยๆนะครับผมสำหรับไก่ไข่สวยงามของบ้านสวนนะครับ เพราะว่าผมเป็นมือใหม่ให้กันนะที่ว่าเริ่มศึกษาเริ่มพัฒนา แล้วก็ มีการขยายพันธุ์เพื่อ แบ่งปันให้ชุมชนนะครับแบ่งปันให้พี่น้องเกษตรกรนะครับที่ว่าอยู่เขตแถวบ้านนะครับเพราะว่าส่วนมากเพื่อนบ่ค่อยเลี้ยงกันนะครับมันมีราคาแพง ไก่พวกเนี้ยมันจะมีราคาแพงนะครับบ่ว่าจะเป็นลูกไก่ นะครับแล้วก็พ่อพันธุ์แม่พันธุ์เนี่ยจะมีราคาที่สูงนะครับตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพันก็มีนะครับตัวตัวนะครับผมก็รอติดตามเรื่อยๆในหน้าเพจนะครับอาสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับผู้ใดที่ว่าสนใจ ตู้ฟักไข่อัตโนมัตินะครับขนาดยี่สิบสี่ฟอง ราคาอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทประมาณนี้นะครับ สามพัน อ่า หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ กว่าบาทนะครับที่ว่าผมสั่งมา เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์มาให้นะครับเพื่อพี่น้องอยากเอาไปใส่งานอยากเอาไปใส่น้ำไปลองหัดฟักเบิ้งหัดขยายเบิ้งนะครับก็สีได้อ่าขยายพันธุ์เพื่อ เอาไปเลี้ยงหรือว่าเอาไปขายก็ได้นะครับสำหรับลูกไก่ สำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณหลายนะครับที่ติดตามเราชมกันขันมีคลิปดีไอเดียดีผมกับสีมาทำคลิปแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ้งเรื่อยๆนะครับมี อุปกรณ์ตัวใดที่ผมใส่ในสวนนะครับผมก็สิมารีวิวให้ เพื่อพี่น้องอยากเอาไปใส่น้ำนะครับเป็นไอเดียในการ ทำสวนในการทำเกษตรนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามเดินตายให้บ้านสวนณัชชานาเทียด้วยนะคะเธอชนฐานเธอได้